สวัสดีนะครับ อยู่กับผมหกล้อดำกรีนนะครับ
อ้าวที่
<laughs>
ผมมาจาก
โอ้
โอ้ผมไปทั่วถ่ายคลิปไปทั่วผมแต่ บ้านผมอยู่นู่นพิษณุโลก
โอ้ นาโลมมากนะครับ
ต้มเหรอ
ไม่จม
ถ่ายคลิปเลยเหรอผมนึกว่ามาจากไอ้บริษัทคูปต้า
ไม่ไม่
ป๋า แปดไร่แปดไร่เท่าไหร่ครับ ฮะ ลมอย่างนี้นะแปดร้อยยี่สิบบาท
ป๋าไหนลองให้ดูหน่อยดิ
พอ เอาหลัง เอาหลังลงเนี่ยจะจมแล้ว
โอ้หน้าลม
โอ้ดีนะมีพายนะปั่นร้อยยี่สิบบาทเองอะ
เนี่ยตีหวานตีข้างบนข้างบนตีดีที่แข็ง
เหรอ
เออ
อันนู้นบิ่งนู้นจะลงได้ไหมป๋าเนาะ
มันนา ล้ออะไรนะเขาเรียกล้ออะไรข้างๆล้อเหล็ก
สุดยอดร้อยยี่สิบบาทมากับเจ้าคูโบต้า
ล้อเหล็ก
แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะ เอส พี นะ <laughs> ล้อเหล็ก
มียกล้อมีอะไรมั้ง
ไม่ตอนดึง
ตอนหนึ่งโอ้ตอนหนึ่งยกล้อโชว์นะครับ
อันนี้อะไรถ่ายคลิป
อ่าแล้วป๋าสั่งแล้ว
วิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยเขาจะถ่ายคลิป
อ่าถ่ายคลิปก่อน
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรป๋าปั่นไปเลยป๋าทำทำงานในปกตินั่นแหละ
ป่าไปลองวิ่งนั่นก็ได้ทั้งนั้นอ่ะปั่นวิ่งนั่น
มันติด
ต้องปั่นนะวิ่งนั่น
โอ้มีแต่คันแรงๆนะ ส้มทั้งสามคันนะครับ
เนี่ยกินเออที่ไม่พูนะ ไล่หลงถังด้วย ของอันกินไม่ติด
โอ้ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ทั้งสามเลยนะครับ โว้
เจอลมนะ
เอาป๋า โอ้ร้อยยี่สิบบาทเองอ่ะทุกคนถูกมากนะครับน้ำมันเจ้าของนา แต่ผมต้องเอาสูตรนี้บ้างแล้วแหละ โอ้ โอ้ย ยังโหด เอาดูไม่ถูกเลยเอาคันไหนดี
เคยกลัวครับ
นี่ เฮ้ยติดแล้วติดแล้วโอ้ยยกล้อ โอ้เกือบติดนะเมื่อกี้เกือบอยู่นะครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ โอ้ข้างล่างเหมือนเป็นดินทรายหรือเปล่า
ไม่เอา
มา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 
โหดจริง ยอม ไปเก็บกันหมดครับ
น้ำมันน้อยนะครับท่านผู้ชมถ้าเยอะๆเยอะๆน่าจะง่ายกว่านี้นะครับ
อันละร้อยไร่ละร้อยยี่สิบบาท
นี่ เฮ้ย ฟังเสียงแล้วไม่มีเทอร์โบนะครับ อ้าวป๋า
อ้าวป๋าว่าไง ยังไงป๋า
โอ้มีพายก็ไม่รอดอีกแล้วนะครับ
เพราะเพราะเสียสารบอกว่า
เสียสันอีกแล้ว
จมให้ดูหน่อย
ติดยังป๋า ติดแล้วป่ะ
ติดแล้ว
โอ้รถติดไปเป็นอย่างนี้นะครับ
อ้าว
อ๋อมันค้ำอย่างนี้
เหยียบกันฟรีไม่ได้เหรอเงี้ย ไปไม่ไปอ่ะ
มาด้วยกันป๋า อ๋อเราจะดึงนะครับ โอ้โหติดจนได้นะครับ
อ้าวลูกพี่ใหญ่ติดครับจบ
อุ้มมันนะครับ มีลุ้นมีลุ้นเขาบอกบิงนุ่นอีกดิ บิงนุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอันนี้ยังไม่เสร็จง่ายหรอนั่นไปฝั่งโน้นเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ
ผ่านหมดแล้วนะ
อ๋อปั่นหมดแล้วเหรอ
ก็เหลือแค่ตรงมุมนี้อืม
สองคันเลยเหรอ เอามาดูการเอาขึ้นครับ
โอ้โห
ติดแล้วครับ ลากเหรอ ทรมานมากครับรถทรมานรถ
โอ้ยิบไปแถวยังดีอ่ะโอ้โหดูยูทูบเบอร์นะดูดิโอ้โห
ไม่เคยเห็นอ่ะ
ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้
อู้เอามาตรงนั้นเลยบอก
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
มาตรงนี้เลย
บอก
อืม
หรอมันแข็งแรงอ่ะตรงเนี้ย
มันก็เขาก็ดึงมาแต่เชี่ยวลูกเชี่ยวหลานอ่ะ
หรอ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม ไม่เป็นไร
อะไรนะติดช่วงลูกช่วงหลานเลยเหรอ
โชว์ลูกโชว์หลาน
<laughs> มันก็ไม่เป็นอะไรอ่ะ ที่แรกผมก็กลัวอยู่นะ
กลัวมัน
ใช่ไหม
กลัวมันจะรูดอ่ะ
อืม
กลัวเฟืองมันเออกลัวเกลียวมันจะรูดอ่ะแต่มันก็ไม่รูดนะ เบาๆนะป๋า มาแล้วโอ้ยกล้อ
อ้าว
เฮ้ยยกล้อ ไป ขึ้นอย่างสบายๆเลยนะครับ แหมยังโหดอ่ะ
โอ้จริงอ่ะพี่ตุงอยู่ไม่ได้แล้ว
อ้าวตาโต้แกลงมาทำไมนะ เหลืออีกนิดนึง
ทรมานมาก
เก็บให้หมดนะครับ
ตา ได้เท่าไหร่นะร้อยยี่สิบเหรอ
มาด้วยกัน
เออโอเค
<laughs> โอ้ป๋าจะเก็บไม่หมดจริงๆนะตรงนี้ก็ไม่เหลือไว้นะครับ นี่ไม่ต้องถึงตีนตะขาบนะครับ
ทรทรมานแทนป๋า
โอ้หน้าจมไปอีกแล้วอ่ะ อือหือ
เออ
โอ้ยังลม อ๋อ
โอ้
อีกทีเดียวป้า <laughs>
วุ้นใจ
โอ้ยลงหลุมเดิม
เออป๋าไม่ถึงไม่ถึง <laughs> อ่า
สุดยอด นี่ป๋าเก็บอีกนะครับ
ไปเก็บให้หมดนะ ทุกคน
เก็บไม่หมดจริงๆอ่ะไม่เหลือไว้ให้รถย่ำนาบ้างเลย นี่
อีกนิดนึงป๋า
เรียบร้อย
ไปแล้วเปิดอาลานแล้วครับ
ป๋ากำลังจะไปลงบิ้งโน้นต่อนะครับผมเดี๋ยวขอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ